รถสวย สภาพผมให้ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพื่อนๆฮะนะครับสวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับใหม่มากนะฮะใหม่จริงเพื่อนๆฮะเปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาป้ายแดงคันนี้ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาทบวกค่าสีอีกหมื่นหนึ่งเป็น เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับเอาเอาเล่มวางเลยรูปหล่อ เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับคันนี้นะฮะป้ายแดงนะครับ เลขไมล์แสนสามหมื่นกิโลเลขไมล์แสนสามหมื่นกิโล หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันโลสวยกิ๊บมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับหมุนเลยครับเพื่อนๆฮะหมุนเลยฮะ เลขไมล์แสนสามหมื่นกิโลเพื่อนๆฮะ สวยใสหล่อเท่นะครับ ยางปียี่สิบสองเลยนะฮะ ยางปียี่สิบสองนะเพื่อนๆฮะ ยางปียี่สิบสองนะครับ ได้สีขาวด้วยสีขาวมุกได้รถมือเดียวนะครับได้เลขไมล์แสนสามหมื่นกิโลนะครับเพื่อนๆครับนะครับป้ายแดงประมาณเก้าแสน สี่หมื่นกว่าบาทนะครับนะครับเพื่อนๆฮะ รถคันนี้อายุเก้าปีรถคันนี้อายุเก้าปีสภาพกิ๊บเลยเพื่อนๆฮะสภาพดีนะครับรถอายุเก้าปีเข้าศูนย์ตลอดนะครับเพื่อนครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกว่ากิโลปีหนึ่งปีหนึ่งวิ่งประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย โล หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย โลตกเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโล หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลตกวันละสี่สิบกิโลเองตกวันละสี่สิบกิโลนะครับเพื่อนครับมีประกันวิริยะเหลืออยู่ด้วยนะครับประกันภัยวิริยะเหลืออยู่ด้วยเหลือขนาดไหนเนี่ย นะครับ สวัสดีครับพี่นิกรครับสวัสดีครับ ประกันวิริยะเหลืออยู่นะครับเพื่อนๆฮะเหลืออยู่เดือนเก้าวันที่สี่วันนี้วันที่อะไรอ่ะ เหลือเหลือถึงวันที่สี่เดือนเก้านะฮะประกันวิริยะนะครับเพื่อนๆฮะเหลืออยู่นะครับนะฮะ นะครับมีประกันชั้นหนึ่งวิริยะเหลืออยู่นะครับเพื่อนครับถึงเดือนเก้านี้นะฮะนะครับวันที่สี่เดือนเก้านะครับ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างบุ๊กครบเอกสารครบคู่มือครบเล่มทะเบียนพร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูข้างในหน่อยดีกว่านะฮะเพื่อนฮะนะครับว่าสวยแค่ไหนนะฮะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างได้ฟิล์มลามิน่าด้วยนะฮะภายในสวยนะครับเพื่อนๆฮะภายในสวยมากนะฮะ ภายในสวยมากนะฮะไม่ไม่เป็นอีกอ่ะขอ ภายในสวยมากๆเลยนะครับเป็นเบาะผ้าตัดเบาะหนังนะฮะสวยงามเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด เอส นะครับ พวงมาลัย multifunction นะฮะนะครับ
Excel ครับเมื่อกี้ปีอะไร
ปีสิบเจ็ดครับผม ปีสิบเจ็ดครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันนะฮะนะครับ ใครหาอยู่นะรถเรามีเสิร์ฟเข้าทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะเพื่อนครับบุ๊กครบเอกสารครบคู่มือครบใหม่สุดๆเลยนะฮะคันนี้ป้ายแดงเนี่ยโอ้โห เก้าแสนสี่สาม เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน วันนี้รถสุดพิเศษเลยเหลือ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเดือนละ หกพันหกร้อย หกพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด หกพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดเลยเพื่อนๆฮะ
ชารถสวยเกรดเอมาอีกแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่บัญชาครับขอบคุณจริงๆเลยครับขอบคุณมากครับ นะครับนะฮะขอบคุณนะฮะทุกแอปเลยนะฮะแอปดำแอปฟ้าแอปเขียวแอปแดงแอปเหลืองนะฮะขอบคุณมากๆเลยทุกคลิปเลยนะครับทุกแอปเลย รถสวยคุณภาพดีเกรด เอ เรามีใบรับประกันให้คุณทุกคันเลยนะครับ กล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สวมซากสูตรทะเบียนนะครับออกใบรับประกันราคาซื้อคืนให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนครับนะฮะ รถสวยต้องโอนได้รถสวยต้องไมล์น้อยรถสวยต้องและมีใบรับประกันจากเรารถสวยต้องนะครับต้องมีเล่มทะเบียนตัวจริงให้ดูนะครับซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเรื่องดูเล่มทะเบียนตัวจริงสีฟ้าเลยนะครับเพื่อนครับนะฮะนะครับแล้วเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนะครับกับเจ้า เอช อาร์ วี รถ crossover ที่ขายดีจริงๆเพื่อนๆฮะใครอยากได้ อะไรนะครับ เราอยู่ถนนนะฮะบรมราชชนนีนะครับสวยหล่อเท่เลยนะฮะเราเปิดให้คุณดูเลยนะฮะรถสวยๆดูง่ายรถสวยๆไม่ย้อมแมวรถสวยๆมีใบรับประกันคุณภาพรถสวยๆนะฮะนะครับกล้าการันตีรับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถสวยๆนะฮะนะครับภายในก็ต้องสวยภายนอกก็ต้องสวยนะต้องถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับรถสวยๆโชว์รูมใหญ่ๆนะฮะให้ความมั่นใจกับคุณอย่างแน่นอนนะครับนะครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทรถปีสิบห้า Honda เอช อาร์ วี สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทรถปีสิบห้า เอช อาร์ วี ไม่เคยติดแก๊สที่นี่มีแต่รถสวยๆออกใบรับประกันให้คุณยางนะยางปียี่สิบเอ็ดไอ้ยางปียี่สิบสองเลยถ่ายหน่อย ยางปียี่สิบสองนะครับนะฮะ ได้ยางปียี่สิบสองได้สภาพใหม่มากนะครับเพื่อนๆฮะใครหาอยู่รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของเลยเพื่อนๆฮะโอ้โห เพจก็อยู่ครบภายในก็สวยซอกในก็ดีนะฮะนะครับภายในสวยสวยไม่มีริ้วรอยขีดขนแมวก็ไม่มีนี่มีจงมีจอให้ครบเกียร์ออโต้ครบทุกอย่าง ในราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับเพื่อนๆครับผ่อนคันนี้นะผ่อนสี่ปีผ่อนผ่อนผ่อนเจ็ดปีแปดสิบสี่งวด หกพันหกร้อย บาทนะครับ มีเงินเดือนนะฮะมีเงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน มาออกรถคันนี้ได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำนะครับเพื่อนครับ นะไม่เคยชนอย่างแน่นอนเลยนะครับสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆฮะไม่เคยชนเลยนะฮะสวยๆนะฮะประตูนะฮะทุกบานเลยเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ
พิธีกรรถสวยทุกคันข้อมูลชัดเจนครับ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมไลฟ์สดแบบสบายๆเพื่อนๆฮะไม่ต้องมานั่งมีสคริปต์อะไรเยอะแยะฮะเจออะไรก็พูดอย่างนั้นเพื่อนๆฮะนะฮะประตูบานที่สองนะฮะนะตรงข้ามคนขับหลังซ้ายนะฮะสวยงามเหลือเกินนะฮะนะครับนะครับสวยๆเลยนะฮะนะครับมาดูประตู ประตูบานที่สามเลยดีกว่าเพื่อนๆนะฮะนะครับ ประตูบานที่สามหลังคนขับหลังขวานะฮะหลังขวาเพื่อนๆนะฮะหลังขวา เม็ดอาร์คสวยออกใบรับประกันให้สวยนะฮะ บานสุดท้ายเลยเพื่อนๆฮะบานสุดท้ายเลยนะฮะ นะครับ ประตูนะฮะคนขับนะฮะโอ้โห เม็ดสปอตเม็ดอาร์คห่างกันสองนิ้ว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 นะฮะนะสวยเหลือเกินเลยนะครับสวยจริงๆนะฮะเราไม่หลอกท่านอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนครับนะฮะ นะฮะคันนี้ใช้น้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับ ใช้ อี แปดห้า ได้ด้วยนะฮะกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบ ไม่ต้องกลัวรถจะเป็นข่าวนะฮะจะออกข่าวดังๆข่าวดังๆไม่มีแน่นอนที่นี่นะฮะมีแต่ข่าวดีๆนะเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆฮะรถสวยนะไม่เคยย้อมแมวขายนะครับเพราะว่าเรา นะฉายาเรากระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองดูรถขาดอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะไม่หลอกท่านอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนครับประสบ อย่าลืมนะสโลแกนของเรานะครับจำไว้ให้ดีนะ ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะฮะด้วยประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันและเราเป็นมืออาชีพ ทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการนะเลือกซื้อรถอย่างชาญฉลาดนะครับเพื่อนๆครับ เพราะของเรามีใบรับประกันคุณภาพเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับกล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหากพบเจอว่าเราไปย้อมแมวคุณนะครับเพื่อนๆครับ ซื้อรถแบบนี้ท่านสบายใจไหมซื้อรถแบบนี้ท่านมีความสุขไหมซื้อรถแบบนี้ท่านดูรถไม่เป็นท่านซื้อได้ไหมนะฮะนะครับท่านซื้อได้อย่างแน่นอนขอใบสีชมพูหน่อยฮะนะครับ เอช อาร์ วี เครื่อง หนึ่งจุดแปด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี วี วี ที ไอ วี Tech นะครับ เดินเรียบกิ๊บ ไม่มีติดแก๊ส เสียงสม่ำเสมอกันนะฮะความถี่เรียบๆเท่าเดิม นุ่มนวลเหลือเกินนะครับสร้างปิดให้หน่อยครับใครสนใจนะ สามแสนเก้าหมื่น แปดพัน บาทพอ แสนสามหมื่นเจ็ดพันโลแท้ๆไม่หลอกกันโอ้ยรถใหม่มากเลยนะเพื่อนๆฮะ รถใหม่จริงๆนะฮะ รถใหม่มากเลยครับ แสนสามหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อยกิโลครับเจ้า เอช อาร์ วี นะฮะโอ้โหน่าใช้มาก เสียงโทรศัพท์ดังตลอดเลยผมนี่ นะฮะ เอช อาร์ วี สีขาวนะฮะปีสิบห้า ขับดีมากๆเลยเพื่อนๆฮะบงเลี้ยวไม่มีดังนะฮะเพลาไม่ดังนะแหลกไม่ดังนะครับเพื่อนๆครับ นิ่มนะครับ นะครับอัตราเร่งดีนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ โหขับนิ่มมากเลยฮะพวงมาลัย handling ดียอดเยี่ยมนะเพื่อนๆฮะ นะครับ handling พวงมาลัยยอดเยี่ยมเลยเบรกดีนะฮะเบรกหนึบนะฮะเบรกดีนะฮะนะครับอยู่ดีนะครับ อัตราการเร่งยอดเยี่ยมเลยนะฮะโอ้โหขับดีมากเพื่อนๆฮะและคล่องตัวมากๆเลยกับเจ้า Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ สีขาว สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจนะฮะรีบมาจับประจองเป็นเจ้าของเลยนะครับนะฮะ มาลองขับฟรีเลยนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับมาลองขับฟรีได้เลยนะฮะ รถสวย สภาพผมให้ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพื่อนๆฮะนะครับสวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับใหม่มากนะฮะใหม่จริงเพื่อนๆฮะ รถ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 นี้สวยทุกคันเลยยางก็ใหม่ด้วยปียี่สิบสองนะครับนะฮะ มีเงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพันก็มาซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆฮะนะฮะเป็นรถ crossover ที่ขับดีชิบเป่งเลยและใหญ่ด้วยนะครับเพื่อนครับหน้าตาดูดีมีระดับนะครับเพื่อนครับนะฮะแล้วก็ขายดียอดขายขายดีใหญ่กว่าพวก ซี เอ็กซ์ สาม ใหญ่กว่าพวก เอช อาร์ วี ก็คือ ซี เอช อาร์ เนี่ยนะครับแล้วเป็นรถที่ผมขายดีอันดับหนึ่งเหมือนกันนะเพื่อนๆครับนะฮะครับผ่อนเดือนละ หกพันหกร้อย กว่าบาทนะครับแปดสิบสี่ งวดมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำคนซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะเพื่อนๆครับนะใครอยากได้มาเอาไปเลยนะเพื่อนๆฮะคุ้มจริงๆนะฮะ น่าเป็นเจ้าของจริงๆนะฮะเพื่อนๆฮะสวยเอาหมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะใช้น้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง คุ้มสุดนะฮะคุ้มสุดเลยเพื่อนๆครับ นะครับ ใครสนใจรีบไปจับเลยนะ
ตีศักดิ์ดาวเท่าไหร่ครับ
คันนี้ฟรีดาวน์นะเพื่อนๆนะฮะฟรีดาวน์นะฮะถ้าดาวน์เยอะก็ผ่อนน้อยดาวน์น้อยผ่อนเยอะคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สี่แสนต้นๆเลยสี่แสนสาม สี่แสนสี่เลยนะครับพี่ทิติศักดิ์ครับถ้าคุณอยากดาวน์เท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยพูดคุยกันจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ เอ้ยพูดได้ไหม หรือหรือหรือเข้าแอปเขียวมาเลยนะฮะแอปเขียวมาเลยนะฮะแอปเขียวมาเลยนะฮะ ปีสิบห้าครับผมปีสิบห้านะครับใช้ อี แปดห้า ได้ด้วยนะฮะใช้ อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับแต่รถสวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับมีเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับเพื่อนๆฮะ เซ็นเซอร์หลังสองจุดภายในสวยภายนอกสวยรถพร้อมอะฮะ พร้อมไปใช้งานให้กับคุณเลยนะครับขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างดี สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท